สวัสดีครับ อยู่กับผม CAKE CH เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาดันแรงนะครับ แรงแดงครับผม อ่าครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ ลงวงฟ้าโอ้โหทำไมวิวมันสวยจังเลยวะ พระอาทิตย์โคตรสวยอะครับ มีคนลงกับเรานะครับสามตัวนะครับ อ้าวเหลือหนึ่งละ มาได้ผมได้ทอมสันนะครับจังหวะนี้ เขาได้ปืนเหรอวะลูกซองหรือเปล่าวะ ผมไม่กล้าวิ่งเข้าอะ เขาน่าจะไม่มีปืนชาร์จนะถ้าอย่างนี้ โอ้โห เขาเจ็บอยู่นะครับ ปุ่มเป็นไรวะเนี่ย ผมต้อง เล่นแบบ save ตัวเองให้มากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ rank คือ rank ผมค่อนข้างที่จะสูงนะครับ
Okay.
อืมก็คนโหดนะครับ ผมได้ยินเสียงเท้าครับ เดี๋ยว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  เท้าอยู่ซ้ายมือผม นี่ ยิงไปดีโอ้เจ็บมากครับผม เขาก็โดดออกนอกบ้านนะครับตอนนี้ ยิงไปดีโอ้แตกหนึ่งครับ โคตรสวยอะครับ ไม่จำเป็นต้องยัดหัวก็ได้นะครับ บางจังหวะบางทีก็ยัดตัวไปก็แตกเหมือนกันนะครับ คือแบบบางครั้งอะคือแบบเราจะงัดหัวมันยิงเราแตกก่อนไง หาคนต่อครับผม เราจะออกไล่ล่าทั้งเกมนะครับ อ่าผมว่าตรงเรือน่าจะมีคนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นมันลงสองตัวไง จังหวะนี้ต้องเอาแล้วเพื่อน หาตัวก่อน ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ แต่ว่าผมน่าว่าน่าจะมีนั่นแหละ นั่นไงใช่เปล่า ดูก่อนนะครับ ผมจะไม่เล่นบู๊เหมือน โหมดธรรมดานะ อันนี้คือแบบลงแรงแบบจริงจังมาก เอาจริง ผมก็ไม่ได้โหดอะไรนะ บอกไว้ก่อน ก็ดูๆไปเลยครับ อืม ไม่พูดมากครับ พวกคุณก็ดูๆไปเถอะครับ ถ้าชอบก็เอ้ย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมบ้างก็ได้นะครับ อืม คนที่ดูอะครับ นายตุ๋ยเราอย่างนี้ได้ไงวะเพื่อน เดี๋ยวอยู่ไหนวะ ดูจากคนนะครับ สังเกตจากคนเลย โอ้โห วงแรกมาแล้วนะครับ คนเหลือตั้งสามสิบสี่คน ถ้าเล่นธรรมดานี่ น่าจะเหลือประมาณยี่สิบกว่าคนอะถ้ามันถึงนะ มันก็รีบตายเกิน ผมไม่เห็นตัวมันนะ ไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ย มันตุ๋ยผมเมื่อกี้เนี่ย เสียเวลาวะ ตัดเลยแล้วกัน ผมก็ตัดมาตอนเจอคนเลยแล้วกันนะครับ อืม พูดมากครับ โดนมันตุ๋ย เฮ้ย มันมีสองตัวนี่ว่ะ ต้องเตรียมแล้วจังหวะนี้ วิ่งก่อนหาตัว น่าจะยังไม่แตกทั้งสองนะ ไม่ ไม่มีชื่อขึ้นเมื่อกี้ ดันไปดีไหมวะ ผมว่าต้องผมต้องเอาอะไรจังหวะนี้ เอาขึ้นป้อมแล้วครับ มันต้องขึ้นป้อมแล้วผมว่า อืม ตามติดนะครับ ยังไงผมว่ามันต้องขึ้นป้อม ขอนะเพื่อน เดี๋ยวเจอลูกซอง ลูกซองเป้า ลูกซองเป้า ไหน เฮ้ย เฮ้ย เอ เอ็น เก้าสี่ นี่ เฮ้ย มันน่าจะไม่มีปืนชาร์จนะครับ ยัดตัวไว้ครับ ไม่ต้องยัดหัวหรอก มันลากไม่ค่อยติดอ่ะ คืออยากระยะใกล้อย่างนี้คือแบบมันล้นด้วยไง ทำอะไรไม่ถูก เก็บของแป๊บ อีกตัวนึงน่าจะขึ้นมาชาร์จผมนะ อีกตัวนึงน่าจะขึ้นมาชาร์จผมนะ ผมได้ยินเสียงเท้าแล้ว ยังไง ขึ้นมาสิเพื่อน เฮ้ย ขวามือนายเข้านั่นนะเพื่อน หลัง หลังมา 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 ดูหลังหน่อยสิ เอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้ส่งดักไป มาแล้วครับ แข่งระเบิดไปหนึ่งลูก จังหวะนี้ยัดออกมา ผมไม่ยิงนะจังหวะนี้ ผมกลัวไอ้หลังไอ้วอลมันจะมายิงผมไง แป๊บเดียวคือแตกเลยนะครับ ต้องระวังไว้แบบเซฟตัวเองให้ได้ที่สุดๆอ่ะ ยิงไปไหนขอหัวหนึ่งเมตรอ่ะ แตกดิ อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนนะครับ ผมว่ามันอยู่หลังไอ้วอลนี่แหละ มันไปไหนหรอก มันดักผมลงจากป้อมอยู่เนี่ย ผมว่า อ๋อ ผมต้องใช้สมาธิเล่นนะครับ ขอไม่พูดเยอะนะครับคลิปนี้ อืม อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วนี่ในป้อมในป้อมผมเห็นปลายปืนแล้ว รัดหัวได้นะเพื่อน เอาวะ นี่ไง โอ้โห โคตรเอาอะครับ อืม ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ เกมนี้ โคตรโหด พี่ก็ทำได้จริงนะครับ อืม ไม่ได้โม้นะครับ ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิป หน้านะครับ ฝากหน่อยครับ ฝากหน่อย อืม เก็บของ เก็บของไป เออ คือตอนนี้ผมเปลี่ยนเมาส์นะ ผมค่อนข้างที่แบบ รู้สึกเหมือนยังไง มันยังไม่คุ้นนะ กับเมาส์อะ ต้องใช้เวลาปรับตัวสักหน่อย เวลาเก็บของนะ มันลากช้าๆไงไม่รู้อะ ดูดิ นี่ลากเมาส์ช้านะครับ อืม เมื่อกี้ก็ยิงหัวแตกนะครับ ผมเก็บของแป๊บนะครับเพื่อน เราจะไปหาคนกันต่อ อ้าว มันผมได้ยินเสียงเท้าคนนะครับ มันผมได้ยินเสียงเท้าคนนะครับ จังหวะนี้ โอ้ย ทำไมกระตุกจังวะ ผมเดี๋ยวผมหาคนกันนะ ผมได้ยินเสียงเท้าคนจริงๆนะเมื่อกี้นะ นั่นไง นั่นไง ผมได้ยินเสียงเท้าคนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดักวงก่อน เดี๋ยวอยู่นี่นี่เอง อยู่นี่ก็ไม่บอก อือหือ เจ็บมากเลยนั่นน่ะ โอ้โห เพื่อนโดดลงอย่างนี้ โอ้โห ช้าเลยวิ่งตามไม่ทันนะเนี่ย ต้องไปดักวงมันก่อนครับ ผมต้องไปดักวงเขาก่อนครับ ดักดีเพื่อน ยืนทำอะไร อ่า นี่นะครับ ผมได้ที่ดักแล้ว โอ้โห ไปแล้วผมเห็นนั่นนั่นน่ะ เขาใช้เครื่องไอ้อะไรไม่รู้นะ ดีดตัวไป ขอหัวได้ปะ โอ้โห หัวหนึ่งเม็ด โอ้โห ยิงไม่ได้แล้วครับ อืม ต้นตะบองเพชรบังวะ ไม่งั้นแตกไปนานแล้วนะครับ เมื่อกี้ นี่ก็เริ่มจะ เกมนี้ผมว่ามันไม่ค่อยตึงนะ ผมว่า เหลือคนไม่เยอะแล้ว คือบางเกมนี่คือแบบ โอ้โห โคตรตึงอะบอกเลย ตึงเกิน รวมแค่นี้เหลือสามสิบคน บางเกมนะ เก็บของแป๊บ วงน่าจะยังไม่แรงนะผมว่า แรงเลยแหละแต่ว่าผมทนได้อยู่ ไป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  เยี่ยมเหมือนเอออะเก็บของนอกวง มีตัวดักวงนี่ กูแบบอืม ขำไม่ออกนะบอกเลย เก็บเสียงไป วงมาแล้วเอ้ยวงมาเร็วจังเลยวะ เน็ตแมม ผมต้องใช้เครื่องดึงนะครับ ปืนอะไรไม่รู้แต่ว่าว่าปืนดึงนะครับอืม ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ มันต้องได้ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับอืมฝีมือขนาดนี้นะครับ ก็ไม่ได้ตบไก่แรงโกนะครับบอกไว้ก่อน นี่ก็แรงแดงนะครับ heroic heroic นะครับอืม เอาดิมันดึงไปดิ เฮ้ย มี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 ดักก่อน เราจะตุ๋ยนะครับเราจะเริ่มทำกันตุ๋ยนะครับ เฮ้ยหลังหลังเสาหลังเสาคนได้ยินเสียง ตุ๋ยก่อนดักก่อน โอ้โห คือแบบมีสเต็ปอะ นี่เห็นป่ะคือแบบมันไม่ใช่แก่แล้วโอ้โหไม่โดนไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย โอ้ดีตัวขึ้นมาแล้วสวยแล้วกู อืมสวยแล้วครับ อ้าว ยิงไป ไปวัดใจกันเลยเขาจะยิงผมป่ะ ไม่ยิงนะครับ เขาน่าจะดึงตัวขึ้น ไปบนแท่นเหล็กนะเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียง นี่โอ้ยโดดลงนี้ โอ้โหแตกว่าโอ้โหไอวอทันวะ เขาไอวอทันวะทุกคน ผมจะไม่ยิงไม่เจาะนะครับเพราะว่ากลัวตัวอื่นมันจะเล็งหัวผมไง ปล่อยเขาไว้งั้นแหละอยู่ข้างล่างแหละเดี๋ยวค่อยจัดการทีหลังนะครับอืม เนี่ยผมระวังไอ้ตัวบนเนี่ยเล่น เอ็ม สิบสี่ อ่ะ เอ็ม สิบสี่ แม่งก็เกิน แบบมันอะไรวะมันโกงเกินอ่ะอืม แต่มันเกินเกินอะไรวะเนี่ย มันโกงเกินนะครับอืม ผมก็ไม่ค่อยกล้าวัดเท่าไหร่นะครับ เอ็ม สิบสี่ อ่ะ ยัดตัวแม่งก็แป๊บเดียวแตกอ่ะ วงไปทางนู้นว่ะ ไป วิ่ง ต้องอ้อมล่างนะครับจังหวะนี้ อ้อมบนน่าจะไม่ได้ครับ หลังไอวอมีตัววะเนี่ย หลังไอวอมีไหม เฮ้ยมีตัววะ โอ้โห ดีไม่เห็นเมื่อกี้เนี่ย ผมนึกว่ามันไม่มีตัวนะผมโดดมาเนี่ยดึงตัวมาเนี่ย ไม่ได้กะว่าจะดึงมาชาร์จนะเนี่ย แต่ก็โอเคครับเขาแตก ผมก็น่าจะเข้าวงแบบค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือผู้เล่นอีกสามคนนะครับ แตกไปดิ หกคิวเองว่ะ เฮ้ยลงแรงได้เท่านี้ก็โอเคแล้วผมว่า หกคิวเนี่ย ไอวอลไปแล้ว โอ้โหตัวนี้เจ็บครับตัวนี้เจ็บ มันน่าจะยัดกันนะสองตัว ผมว่าผมต้องหนึ่งหนึ่งกับใครสักคนอะ นั่นไง โอ้โหระเบิดไม่ถึง ไกลเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ผมว่า เอ็ม เอฟ สี่ แน่ๆเลย โคตรแรง ผมว่าโดนสองนัดเลยเนี่ยถ้าไม่ใช่นัดเดียว แรงเกิน ต้องยัดแล้วครับ โอ้โหไอวอลยังสวย ระเบิดวะผมต้องดูระเบิดครับผมจะไม่วิ่งมั่วนะจังหวะนี้ ผมต้องเอาที่หนึ่งให้ได้มา ระเบิดซ้ายขวา เฮ้ยปิดก่อน เขาวิ่งซ้ายนะครับเขาวิ่งซ้ายนะครับจังหวะนี้อือหือ เย็บโดได้ที่หนึ่งครับผมโคตรโหดกระโดดยิงครับอืม เมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะแตกนะเมื่อกี้เนี่ย ก็ ครับผม จบลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถือว่าผมขอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมทำคลิปจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ